สวัสดีครับผมธนินครับผม
และผมสมบูรณ์ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงปัญหาของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการละเลยที่ไม่ตรวจสภาพรถและอุปกรณ์ประจำรถครับ
ใช่ครับ ทุกๆคนคงทราบนะครับว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นจากความประมาทในปีพ.ศ. 2554 ที่ผ่านมานะครับได้ทำความเสียหายให้บริษัทของเราไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีป้องกันยังไงครับ
ก่อนที่เราจะมารู้จักวิธีป้องกันเราน่าจะมารู้จักสาเหตุที่เกิดขึ้น กันก่อนดีไหมครับ
ดีครับ มาเลยครับ
ครับ
เช็คเรียบร้อยหรือยังคะพี่
เรียบร้อยแล้วครับรับรองปลอดภัยแน่นอน
โอเคค่ะ ไปได้เลยค่ะ
โอ้ไม่น่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เลยนะครับที่ผมเห็นนั้นอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากความไม่ระวังจากการขับรถใช่ไหมครับ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่เราเห็นชัดๆก็คือการละเลยไม่เอาใจใส่ในการตรวจสอบสภาพรถและอุปกรณ์ประจำรถครับ
อ้าวการไม่ใส่ใจกับตัวสภาพรถและอุปกรณ์จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ได้ครับอย่างง่ายๆผมยกตัวอย่างนะครับอย่างระบบเบรก เบรกมือ ไฟส่องสว่างหน้ารถไฟสัญญาณ พวกนี้ ถ้าชำรุดใช้การไม่ได้สิ่งที่ตามมาก็คือชีวิตและทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจ สภาพรถโดยทั่วไปให้พร้อมใช้งานนั้น จะต้องมีสภาพมั่นคงแข็งแรง มีลักษณะ ขนาดและเครื่องอุปกรณ์ส่วนควบคุมของรถ ให้ถูกต้องตามกฎหมายกำหนด เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับรถ ผู้โดยสาร ผู้ขับขี่คนอื่นๆและผู้คนเดินถนน จนรวมถึงสภาพแวดล้อมอีกด้วยนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองและมันมีจุดไหนที่ไหนยังไงบ้างครับ
ว่าแล้ว คุณสมบูรณ์ต้องถามผมแบบนี้ผมก็เลยเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับสภาพการตรวจสอบรถบรรทุกมาให้เป็นความรู้และนำไปใช้เราไปดูกันเลยดีไหมครับเราไปพร้อมกันเลย เอาละครับเรามาเริ่มกันที่การตรวจสภาพรถและอุปกรณ์ทั่วๆไปกันก่อนนะครับซึ่งพนักงานขับรถต้องมีความรู้ในการตรวจอยู่บ้างนะครับขอยกตัวอย่างวิธีการตรวจอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นประเภทรถพ่วง อุปกรณ์ที่สำคัญที่ต้องตรวจ ก็คือ ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงต้องเป็นแบบลำโพงขอลากนะครับ วิธีการตรวจง่ายมากครับให้ดูที่ชุดข้อต่อพ่วงหรือปลอกบุชและพิน ไม่แตกร้าวและมีรอยสึกไม่เกินกว่า 5 มิลลิเมตร น็อตยึดขอลากมีครบทุกตัวและขันต้องแน่นนะครับ ส่วนถ้าเป็นประเภทรถกึ่งพ่วงคือชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบจานลากหน้าวัวให้ตรวจสอบที่ชุดข้อต่อพ่วงมีสภาพไม่แตกร้าวและรอยสึกไม่เกินกว่า 5 มิลลิเมตรน็อตยึดขอลากมีครบ ขันแน่นเช่นกัน อีกประเภทที่ต้องตรวจคือยางรถยนต์ครับ ซึ่งถ้าสภาพยางชำรุดหรือเสื่อมสภาพก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมานะครับวิธีการตรวจคือให้ดูสภาพยางรถล้อหน้าดอกร่องยางลึกไม่น้อยกว่า 3 มิลลิเมตร และล้อหลังดอกร่องยางลึกไม่น้อยกว่า 2 มิลลิเมตร ระบบเบรกมือครับ วิธีการตรวจสอบคือทดลองวิ่งช้าๆใช้ความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วดึงเบรกมือ ดูว่ารถหยุดหรือไม่ส่วนเบรกหางต้องไม่มีเสียงลมรั่วนะครับ ทดลองวิ่งช้าๆใช้ความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทดลองเหยียบเบรกดูว่ารถหยุดหรือไม่ ถ้าไม่หยุดรีบแจ้งหัวหน้าหรือช่างด่วนเลยนะครับ และสัญญาณไฟครับให้ทดลองเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ ไฟท้ายไฟถอยไฟเบรก และไฟสัญญาณถอยหลังนะครับ และดูว่าใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเข็มขัดนิรภัยซึ่งรถทุกคันต้องมีทั้งสองที่นั่งนะครับวิธีการตรวจสอบว่าใช้งานได้หรือไม่นั้นทำได้โดยดึงกระตุกสายเข็มขัดนิรภัยซึ่งสายต้องล็อกและเมื่อปล่อยล็อกสายต้องม้วนกลับแต่ที่สำคัญเหนืออื่นสิ่งใดคือขณะขับขี่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ
โอ้ยทำไมต้องตรวจเช็คเยอะแยะขนาดนี้นะครับแล้วใครจะไปจำได้ทั้งหมดล่ะครับ
ก็ต้องค่อยๆจำไปละครับ เพราะที่บอกมานั้นมันจำเป็นสำหรับการขับรถ หรือคุณสมบูรณ์อยากจะเกิดอุบัติเหตุ
ไม่แล้วครับผมยอมเสียเวลาดีกว่าเพื่อจะกลับบ้านหาครอบครัวของผมดีกว่าครับ
โอเคครับ อย่างนั้นเราก็ไปดูอุปกรณ์ที่ต้องตรวจสอบกันต่อไปครับ
โอ้ยยังไม่หมดอีกแล้วครับ
ยังครับ เพราะอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆในการขับรถนะครับอุปกรณ์อื่นๆที่ต้องตรวจสอบก่อนการขับขี่มีรายการดังต่อไปนี้นะครับ 1. หมอนรองล้อ2อัน 2. กรวยยางสะท้อนแสง2อัน 3. ถังดับเพลิง 4. กระจกมองข้าง 5. กระจกมองมุม 6. กระจกหน้ากระจกไม่ขุ่นมัวไม่แตกร้าวไม่มีผ้าม่านบังแดดบดบังทัศนวิสัยการมองนะครับ 7. กระจกมองหลัง 8. ที่ปัดน้ำฝน 9. แตร 10. มาตรวัดที่หน้าปัดต้องใช้งานได้นะครับ 11. กล่อง GPS 12. ลำโพงเสียงโทรศัพท์ของระบบ GPS 13. แถบสะท้อนแสงต้องติดตั้งตามมาตรฐานที่ SCG Logistics กำหนดนะครับ 14. กาดกันชนด้านข้าง 15. ระดับน้ำมันเบรกและคลัตช์ 16. ถังอัดอากาศ 17. ระดับน้ำในหม้อน้ำ 18. น้ำมันเครื่อง 19. ระดับน้ำกลั่นแบตเตอรี่และขั้วสายไฟ 20. ท่อไอเสีย 21. ท่อยางและสายพานพัดลม 22. สภาพหัวเก๋งและห้องโดยสาร 23. ระยะฟรีพวงมาลัย 24. สภาพพื้นกระบะ ฝาด้านข้าง และฝาท้าย 25. อุปกรณ์ประจำตัวภครและ PPE ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงการตรวจสอบอุปกรณ์ทั่วไปของรถขนส่งเท่านั้นนะครับ และยังมีอุปกรณ์เฉพาะของรถประเภทอื่นๆ ที่ยังต้องตรวจสอบ เช่น รถบรรทุกปูนซีเมนต์ผง รถบรรทุกเม็ดพลาสติก รถบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกกระดาษ รถบรรทุกเหล็ก และรถดัมเป็นต้น ซึ่งรายละเอียดในการตรวจให้ดูตามคู่มือตรวจสภาพรถประจำวันนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณธนิน อุปกรณ์ประจำตัวพนักงานขับรถและ PPE เกี่ยวอะไรกับการตรวจสอบอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถด้วยครับ
เกี่ยวสิครับ แล้วก็มากด้วย อุปกรณ์ประจำตัวพนักงานขับรถนะครับ มีไว้เพื่อแสดงตนว่าเป็นพนักงานของบริษัท SCG Logistics จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อมั่นของลูกค้าไงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1. เครื่องแบบบริษัท SCG Logistics 2. บัตรประจำตัวบริษัท SCG Logistics ออกให้ 3. รองเท้านิรภัย หรืออุปกรณ์อื่นๆ ตามที่ฟลีตนั้นกำหนดนะครับเป็นไงครับคุณสมบูรณ์ได้ฟังแล้วเห็นแล้วถึงกับอึ้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ ว่าแต่เราต้องตรวจสอบแบบนี้ทุกครั้งเลยครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ตรวจสอบทุกครั้งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่าง อายุการใช้งานก็ต่างกัน อีกอย่างนะครับรถบรรทุกก็รับส่งระยะทางไกลๆอีกด้วย ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราตรวจสภาพรถและอุปกรณ์ที่มีความชำรุดเสียหายแล้ว ให้รีบแจ้งกับหัวหน้าหรือช่างที่ชำนาญการด้านนี้ทันทีเลยนะครับ จะได้นำไปซ่อมแซมกันต่อไป อย่าปล่อยทิ้งไว้ล่ะ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมคุณสมบูรณ์
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณธนินมากเลยครับที่ให้ความรู้กับผม ผมต้องขอตัวไปขับรถต่อนะครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบให้มั่นใจเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ วันนี้ผมธานินขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เช็คเรียบร้อยหรือยังคะพี่
เช็คแล้วครับรับรองปลอดภัยแน่นอน
โอเคค่ะ
ครับ